สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดเมนูโปรดพี่สายฟ้าใช้ชีวิตติดดินนั่งกินข้าวกับพื้นแม้เป็นทายาทหมื่นล้าน ยายหนิงคุณแม่สุดที่รักของชมพู่อารยานอกจากจะช่วยเลี้ยงหลานๆสายฟ้าพายุและน้องเกลแล้ว ไลฟ์สไตล์ของยายหนิงกับวันว่างคือการได้อยู่ในอาณาจักรสวนกับพืชผักสวนครัวนานาชนิดเป็นความสุขของยายหนิงจริงๆเพราะมีลูกเป็นซุปตาร์เป็นแฟชั่นนิสต้าของเมืองไทยคือชมพู่อารยาแฟนๆจึงอยากรู้ว่าบุตรสาวกับคุณแม่นั้นตู้เสื้อผ้าจะเป๊ะจะแน่นเหมือนของลูกสาวหรือไม่ล่าสุดในรายการครัวยายหนิง อี พี สิบแปด ได้พาไปดูห้องแต่งตัว Walk-in Closet ของยายหนิงแบบเต็มๆก็ต้องบอกเลยว่าเยอะไม่แพ้คุณลูกสาวเลยทีเดียวซึ่งยายหนิงก็ได้บอกว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่ชมพู่จะเป็นคนซื้อให้ส่วนกระเป๋าและรองเท้าจะเลือกซื้อเองเพราะต้องลองเดินเพื่อให้ใส่สบายมากที่สุดและบางช่วงบางตอนยายหนิงได้เล่าว่าเคยเข้าช็อปกระเป๋าแบรนด์หรูแต่โดนไล่เพราะไม่มีตังค์ซื้อซึ่งคุณยายเล่าแบบขำๆอารมณ์ดีหลายคนดูแล้วต่างบอกว่าคุณยายทัศนคติดีมากๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก last newsroom dot info ขอบคุณครับ